ตังหล่นเอา มาแห่สวนนะครับสุพรรณบุรีนะครับผมยินดีต้อนรับด้วยนะครับผม วันนี้มาเยี่ยมเยือนกันนะครับผม เชิญจอดรถด้านในได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้ดูมาริโฮน่าด้วยกันนะครับวันนี้มีคอนเสิร์ตมาริโฮน่านะครับจัดกันแบบเต็มอิ่มนะครับผม เชิญครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เชิญนะครับผมเชิญจอดรถด้านในได้เลยนะครับมีสตาฟรอครับตามทางอยู่นะครับผม
ต่อสู้ กับความฝันคือจุดหมาย มีเขี้ยวเล็บคือหัวใจ ไว้ขย้ำมันให้อยู่ เกิดเป็นเสือเสือต้องไว้ลายก่อนตายสร้างไว้ซึ่งความดี บนทางลงทางฉันและน้องพี่ มี แทนพื้น หัวใจแกร่งและแข็ง ไทเกอร์ก้าวจะฝ่าฟัน ก้าวข้ามมันด้วยหัวใจ บนเส้นทางที่เดิน ฝากรอยไว้คือหัวใจ อยู่ให้คนเขารักใคร อยากให้ใครเขาก้าวข้ามเป็นเสือเสือต้องไว้ลายก่อนตัวตายสร้างไว้ซึ่งความดี บนทางนั้นเธอฉันและน้องพี่ มีจุดหมาย อยู่อย่างเสือเสือต้องไว้ลายมันคงไว้จุดหมายที่เสือมี ตอบแทนพื้นดินนี้
ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเข้าต้อนรับสู่งาน ไทเกอร์เสือคำรามนะคะปีที่สิบห้าแล้วนะคะ เอ่อพี่ออสขา เอ่อหลังๆเวทีเรียกร้องพี่ออสมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หาที่นั่งตามสบายนะคะพี่ๆค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศดีดีค่ะลมโชยมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรานั่งกันชิวๆสบายๆอาหารเครื่องดื่มมีพร้อมรับรองว่าเสือคำรามปีที่สิบห้านี้จัดหนักจัดเต็มแน่นไปด้วยพื้นที่ที่แบบอบอุ่นนะคะรวมถึงร้านค้าทุกร้านค้านะคะก็เป็นร้านค้าฝากเพื่อนเรานะคะในค่ำคืนที่ออกบูธกันนะคะไม่ว่าจะเป็นของซื้อเป็นอาหารนะคะต่างๆเลยอย่าลืมไปอุดหนุนกันและอย่าลืมอุดหนุนเสื้อค่ะเสื้อเสือคำรามวันนี้สวยมากนะคะก็เข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะ
นั่นคือแหล่งแห่งกำเนิด เกิดโดยรักและศรัทธา ไทเกอร์มีมานานมา สู่โลกล้อมสายพันธุ์เสือมีชีวิตเพื่อต่อสู้ กับความฝันคือจุดหมาย มีเขี้ยวเล็บคือหัวใจ ไว้ขย้ำมันให้อยู่มือ เกิดเป็นเสือเสือต้องไว้ลายก่อนตัวตายสร้างไว้ซึ่งความดีบนทางนั้นเธอฉันและน้องพี่ มีจุดหมาย อยู่อย่างเสือเสือต้องไว้ลายมันคงไว้จุดหมายที่เสือมีตอบแทนพื้นดินนี้ ด้วยหัวใจ หัวใจแกร่งดังแท่งเหล็ก ใหญ่หรือเล็กปัญหานั้น ไทเกอร์พร้อมจะฝ่าฟัน ก้าวข้ามมันด้วยหัวใจ กี่เส้นทางที่เดินสู่ ฝากรอยไว้คือหัวใจ อยู่ให้คนเขารักใคร จากให้ใครเขาก้าวข้ามเป็นเสือเสือต้องไว้ลายก่อนตัวตายสร้างไว้ซึ่งความดีบนทางนั้นเธอฉันและน้องพี่ มีจุดหมาย อยู่ในเสือเสือต้องไว้ลายมันคงไว้จุดหมายที่เสือมี ตอบแทนพื้นดินนี้ ด้วยหัวใจ เสือเสือต้องไว้ลายก่อนตัวตายสร้างไว้ซึ่งความดีบนทางนั้นเธอฉันและน้องพี่ มีจุดหมาย อยู่อย่างเสือเสือต้องไว้ลายมันคงไว้จุดหมายที่เสือมี ตอบแทนพื้นดินนี้ ด้วยหัวใจ We are born to be Tiger! Yeah! ฝากรอยไว้คือหัวใจ อยู่ให้คนเขารักใคร จากให้ใครเขาก้าวข้ามเกิดเป็นเสือเสือต้องไว้ลายก่อนตัวตายสร้าง
สวัสดีครับ เอ เอ เอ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  สวัสดีครับสวัสดีแล้วกันครับสวัสดี เพื่อนๆทุกท่านที่อยู่นอกงานและอยู่ในงานด้วยตรงนี้ พวกเรา บี จี แบ็คประเทศจากจังหวัดสระบุรีแล้วกันครับ พวกเราขอ sound check กันสักช่วงหนึ่งแล้วกันฮะ ยินดีต้อนรับด้วยแล้วกันครับสู่งานดีๆตรงนี้แล้วกันครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยแล้วกันฮะ เช็ค พี่พี่เบียร์พร้อมไหมครับ
ไม่บังด้วยมือบัง ตรงไหน ให้เด็กส่งให้ ตรงที่ว่าผู้หญิงอะไรนะโอเคโอเคหนูกลับมานะ มือบังนะ
คำที่เธอบอก คำที่เธอบอก แยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน ใครก็เตือนอยู่ ว่าดูเธอไม่แน่ใจ แต่หู ตามันลายแทบไม่รู้ตัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ ทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงมันเธอแล้วฉันไม่ได้ จะทำแต่ใจมันไม่ยอมห่าง ลงมันเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย แม้จะเคยเจ็บ แม้จะเคยผ่าน ฉันจะอ่านเธอได้เข้าใจ เธอยังยืนยันยังมองเธอในแง่ร้าย เธอไม่ใช่ใครที่น่าหวั่นกลัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับนะคะที่บูธของไลวาค่ะ จะเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่ตอบโจทย์ในส่วนของพลังงาน ที่บอกว่าตอนนี้ใครมีปัญหาเรื่องน้ำมันแพงนะ
ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่า ตัวเนี้ยเป็นการตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆเลย เรามีมาด้วยกันสองตัวด้วยกันนะคะ
อ่า
ตัวแรกคือบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดของเราเป็นตัวอะไรคะ
ค่ะ
ตัวนี้เลย
S R S สามสิบ Plus ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น
และอีกตัวหนึ่งนะคะจะราคาย่อมเยาลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้ากันดีกว่า สำหรับตัวนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าเป็นตัวนะคะที่ตอบโจทย์หลาย ๆ คนนะคะ สามารถจะแบบว่าขับเข้าออกหมู่บ้านได้หรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดได้ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะ เอ็ม บี ไฟว์ นะคะตัวนี้คือจะชาร์จแบตนะคะเพียงแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมง และสามารถทำความเร็วรอบนะคะ ได้สูงสุดถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะและเรียกได้ว่านะคะทั้งฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ดีไซน์น่ารักมาก ๆ เลย ใครสนใจสามารถมาที่บูธของไลวาได้เลยนะคะ วันนี้เรามีนะคะในส่วนของจักรยานยนต์ไฟฟ้า ทั้งสองรุ่นให้คุณได้เลือกชมกัน ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนเด็ดนะคะ แวะมาที่บูธของเราก่อนได้เลยนะคะ
แป๊บๆขอมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ให้ป่าออสของเราหน่อยตอนนี้ป่าออสเราหน้าขาวนะคะ อีกสักพักหนึ่งจะหน้าแดง <laughs> ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่นะคะพี่ออสคะพี่ออสถ่ายอะไรเยอะแยะคะเดี๋ยวก้อนกล้องมันจะลั่นนะพี่ อ่านะคะพี่ออสสายสี่ของเราหรือพี่ออสอิมาทอนนั่นเอง
เย่เย่ นะครับ
จ้ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง biker นะครับนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่มาแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของ สิบห้า ปี The Tiger
ใช่ค่ะพี่ออส
นะครับนะฮะจริงๆแล้วมันไม่น่าเป็น The Tiger นะตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย
แต่ไม่คะ
มันน่าจะเป็นหมูหวานหรือหมูอะไรเป็น <laughs> นะครับสวัสดีพี่ออสสายสี่ด้วยนะครับพี่ออสนะฮะได้ข่าวว่าเป็นสปอนเซอร์หลักในเรื่องของอ่า
ระวงค่ะ
ลำวงลำวงนะฮะ
สาวงามสาวงาม
ต้อนรับเพื่อนเอด้วยนะครับฮาร์ดคอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้อนรับนะครับอดัมด้วยนะครับอดัมนะฮะจ่าต้อมจ่าต้อมแล้วก็ทีมงานนะครับ
อยู่อยู่กับอิมมาทอดเลยนะคะพี่ปิงของเรา
นะฮะต้อนรับสำหรับยอดแหลมด้วยนั่งอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ
จ้ะ
นะครับนะ
แลมเพจอ่า
นะครับวันนี้มากันมากมายนะครับต้อนรับสำหรับทีมงานหอมหวนนะครับทีมงานมเหสวนทีมงานสองพี่น้องนะครับ
ค่ะ
แบดคอมพานีนะครับมาถึงแล้วนะครับ Born to be Wild มาถึงแล้วนะครับแวมไพร์มาถึงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพยายามดูสวัสดีเฮียปิงด้วย นะครับเฮียปิงอิมมอร์ทัลนะครับ
ใส่หมวกรอเลยพี่ปิงอ่ะ
นะครับนะฮะช่วงนี้ พอรู้ว่าข่าวว่าฝนตกหน่อยเอาหมวกมานะฮะช่วงนี้ธรรมดาฮะชายสูงวัยนะครับ แล้วก็ใครอีกอะเดี๋ยวเมื่อกี้น้องหนึ่งเดินไปเจอใครบ้าง
โอ้โห ก็มีค่ะเดอะมีเดอะเพจมีคิงคอปป้านะคะ
นะครับ นะครับคิงคอปป้าน้องหนึ่งนะครับนะฮะ
ค่ะ
นะครับมาแล้วนะครับสำหรับทีมงานคอมมานเดอร์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้าคุณพบบางมดนะคะสวัสดีค่ะอาสวัสดีค่ะ
นะครับ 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 อ้าว สวัสดี เฮียนำนะครับนะฮะเจ้าของ
สวัสดีค่ะคุณน้ำสวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ยังเห็นต้อนรับพี่เอกอยู่เลย
เดอะนายเดอะนาย
ยังเห็นต้อนรับพี่เอกอยู่เลย
เออ เดอะนาย
มาป่ะ ที่เหนือใช่ไหมฮะ
อ๋อ คุณนำสบายดีนะคะ จ้ะ
นะครับนะครับก็
จ้ะ
ช่วงนี้นะครับก็ สบายๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามดูต้อนรับน้องพบด้วยนะครับน้องพบบางมดไรเดอร์
บางมด ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ออสค่ะท่านสขไอ้ท่านจีรเสกนะคะพี่นิ่งของเราก็มาแล้วนะคะ
นะครับ มาถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะอยู่ด้านหลังนะคะ
ไหนอ๋อพี่ยิ่งมาถึงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนฮะ
มาเอาเดินไม่เข้าค่ะแหละ ไปกับซอ ค่ะ
นิมนต์ครับหลวงพี่ หลวงพี่นิมนต์นิมนต์นั้นหน้าเวทีสักนิดหนึ่ง
อย่าแซวอาหนู
ฮะ
อย่าแซวอาหนู
เขาเข้าใจเลือกเสื้อกับทรงผมนะฮะเข้ากันเข้ากัน อะไรฮะ
ก็หน้าขาวไงพี่ไม่ทาแป้งไงก็ไม่ขึ้นที่หนึ่งอ่ะ
ธรรมดา นะฮะ ช่วงนี้นะฮะของขาดต้องหล่อไว้ก่อนนะ
ใช่เหรอ หนูเห็นว่ามาสามวันแล้วจัดหนักไปสามวันแล้วไม่ใช่เหรอ
นะครับ นะ ไม่ใช่เพิ่งเพิ่งลงเครื่องมาช่วงนี้
จริงเหรอ
ช่วงนี้ที่หน้าขาวคือไม่ไม่จับมอไซค์เลยคือนั่งเครื่องอย่างเดียว
นั่นแน่
ระดับผู้บริหารแล้วก็โดนแซวอยู่ฮะโดนแซวอยู่ นะครับนะ
ค่ะ
ก็ทำยังไงได้เขาบอกพี่อ่ะเขาเขาโทรหาน้องหนึ่งเขาว่ายังไง
ค่ะ
ให้ให้มาเป็นพิธีกร
จ้ะ
ก็ใช่ก็โทรหาพี่บอกเออเอ้ยออสมาช่วยเป็นพิธีกร
จ้ะ
ไม่ได้บอกว่าเอ้ยออสมาช่วยตั้งโต๊ะออส